ว่าเอาไปปล่อยเหรอบ่
โอ้ยปล่อยมันเนี่ย
นักล่าหน้าขนทำงานอีกแล้วมื้อนี้ งูเอาให้ทันเอาให้ทัน
มันตายแล้วบ่
โอ้ยบ่ทันฮอดงูไปฮอดสิใดแล้ว สิใดมันอยู่วังใด
ไปแถวหญ้าฮะแล้ว
นี่ฮะ
แดงนี่ใส่แดง
มันอยู่แต่พี่บ่
ว่าจักแล้วกูยังบ่ทันเห็นอยู่
อยู่ว่างใด นี่นี่พ่อนี่วังนี่
โอ้ยมันหนีฮอดประเทศนอกเขาแล้ว
ลองเคียบมึงดู มุดเข้าแจนี่แหละ
ตายแล้ว มาแล้วนะ
นั่นดี ดีเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยงูเห่า
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่า
หยุดหยุด
ออกแม่ออกแม่
มามาอย่างเงามาเร็ว
ใส่ชอบ
เอาซ่อมมาเนี่ยโต้งเอาซ่อมมาเนี่ยฮะอย่าเผาเพราะ
หาแดง
โอ้ยกูถ่ายคลิปอยู่เห็นอยู่บ่ดิ เอามาแดงอย่าพึ่งอย่าโอ้โห ต้องได้
นี่มั้ง
เรียบร้อย โอ้โอ้ไอ้ห่า เขาเขาตีตายแล้วมึงจะมาขวัดเนาะ โอ้ยผลงานยอดเยี่ยมอหลีมึงนี่เนาะพูดอ่ะพูดอ่ะ
มูเล่นเลย
โอ้ย
มูมันเล่นเลย
พอแล้วแดง มันตายแล้ว สิได้ตัวใหญ่อยู่บ่
โอ้จักงูนี่ก็บ่จักกัดห่านหั่น
เออนี่เลยงูเห่านี่เลย งูเห่าได้เนี่ยมันยังไม่ได้ตายเด้หาตาย
เอาไปใส่ไฟเลย
ยังไม่ได้ตายเด้
อีแดงเนี่ย แดงไหม
เป็น ผลงานที่ยอดเยี่ยมเพิ่นว่า
อีแดงเนี่ย
โอ้แดงนี่มันอันนั้นอีเลย
โอ้ยมันตาย
มันนานบ่มันคาบตนตั้งแต่เป็น
เอาเอามันยังไม่ได้ตายได้งูนะฮะแดง
อีแดงนี่เนี่ย
คนถ่ายตัวคนถ่าย
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
ตีไหม
ตายแล้ว
คนใช่หมานะ
โอ้มันยังไม่ได้ตายครับเลยฮะ
เออ
อีแดง